สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการหนี้แผ่นดินเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นกับเบนซ์ทองหล่อทุกวันพฤหัสจะเป็นรายการที่เราเอาหยิบยกเอาเรื่องราวใกล้ตัวต่างประเทศนะครับที่เป็นที่พูดถึงกันมามองในมุมของคุณพลอยเบนซ์ทองหล่อกับผมประกรณ์ กานิลครับ
ค่ะ
คุณพลอยฮะเดือนนี้ต้องเรียกว่าย่างเข้าสู่เดือนสุดท้ายของปีละ วันหยุดนี่ตามหน้าปฏิทินเยอะแยะไปหมด คุณ
เรียกได้ว่าแทบไม่ต้องทำงานเลยเดือนนี้นะคะ
ใช่ฮะ ทีมทั้งทั้งเรียกว่าทั้งพนักงานที่เป็นลูกจ้างนะฮะเจ้าของกิจการทั้งหลายเนี่ยก็คงต้องวางแผนกัน
ค่ะ อืม
ของคุณพลอยเนี่ยต้องเรียกว่าก็อยู่ในกลุ่มที่เป็นผู้ประกอบการนะฮะ
ค่ะ
มีการวางแผนจะเดินทางยังไงบ้างครับ
คือถ้าถามส่วนตัวนะคะว่าช่วงเทศกาลเนี่ยเป็นช่วงที่พลอยไม่ไม่ชอบเดินทางเอาอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าคนเยอะค่ะแล้วก็ไปแย่งกัน
ครับ คนเยอะ ครับ
แย่งกันก็ขับรถรถติดแล้วกว่าจะถึงนะคะไปถึงก็ไปแย่งกันนอนไปแย่งกันหาร้านอาหารอะไรเงี้ยค่ะก็เรียกว่าเป็นเป็นช่วงที่ถ้าเลือกได้
อืม ครับ ฮะ
อยากจะหลีกเลี่ยงช่วงเทศกาล
ครับ
นะคะแล้วก็สังเกตได้ว่ากรุงเทพก็จะเป็นเป็นเมืองที่น่าอยู่มากขึ้นเพราะว่าไปไหนมาไหนโอ้โหสบายมากค่ะ
สะดวกเหลือเกินเออ จนอยากบางทีอยากบอกให้กรุงเทพหยุดนานๆหน่อยนะ <laughs> ก็ท่านผู้ชมครับก็ขึ้นกับว่ากำลังเงินกำลังทรัพย์แล้วก็ปัจจัยเรื่องเวลานะฮะถ้า
ค่ะค่ะ
มีข้อจำกัดเรื่องต้องลาหยุดในวันหยุดราชการแน่นอนที่สุดก็อาจจะต้องทำใจนิดนึง
ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นกับการเตรียมตัวแล้วก็วางแผนการเดินทาง
วางแผนใช่
นะฮะ
ค่ะ
คุณพลอยฮะวันนี้มีหลายเรื่องเหลือเกินที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับในต้องเรียกว่า ต่างวัยต่างมุมมองแต่ในเรื่องเนื้อหาเดียวกันที่สังคมกำลังมองอยู่
ค่ะ
นะครับเรื่องแรกเนี่ยเป็นเรื่องของคุณโน้ตอุดมนะครับซึ่งทุกคนรู้จักดีว่าเป็นนักแสดงที่เรียกว่า standing comedy
ค่ะ
นักพูดชั้นดีไปพูดถึงกรณีจังหวัดยะลา
อื
คนก็หัวเราะกันหมดนะครับแต่กลับกลายเป็นว่าคนในพื้นที่นั้นไม่ขำไปด้วย
ม ค่ะ อืม
คุณพลอยตามข่าวเรื่องนี้แล้วเนี่ย มีความคิดเห็นว่า แนวทางการขอบเขตการเล่นตลกมันควรจะอยู่ตรงไหนยังไงฮะ
อืมอันนี้อย่างที่บอกนะเราจะบอกตั้งแต่ต้นเลยว่าการคุยกันไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามมันไม่น่าจะมีเรื่องของการเป็นความคิดเห็นที่ถูกหรือเปล่าหรือผิดอะไรเงี้ยเพราะว่าแต่ละคนแน่นอนมุมมองต่างกันแต่ว่าถ้าถามถึงเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องมองก่อนว่า
ครับ อืม ครับ
คุณโน้ตอุดมก็ก็เป็นนักแสดงเราก็ต้องบอกก่อนเป็นนักแสดงท่านหนึ่งซึ่งก็เป็นอาชีพแล้วก็ทำตามหน้าที่ของเขาคำว่านักแสดงพลอยว่า
อืมฮะ ครับ
แน่นอนมันก็คือการแสดงอะค่ะ
ฮะ
ถ้าคุณไปเอาความจริงไปซีเรียสกับกับกับทุกเรื่องเนี่ยพลอยว่าก็คงจะไม่ใช่
ครับ
อันนั้นมันคือหน้าที่เขาถูกไหมคะ
มัน มันมันมันกลายเป็นไม่สนุกไปก็ไปอ่านข่าวดีกว่าใช่ไหมฮะ
อ่า อันนั้นก็จะเป็นอาชีพนักข่าวซึ่งแน่นอนคุณรายงานความจริงอยู่บนพื้นฐานอะไรทุกอย่าง
ครับ
แต่ว่า
อืมฮะ
นักแสดงโดยเฉพาะอย่างของคุณโน้ตเนี่ยเป็น stand up comedy ก็คือบางทีเอาเรื่องจริงเนี่ยแหละแต่มาพูดในมุมที่ที่ตลกอะไรต่างๆ
ครับ
ซึ่งแน่นอนเราก็ต้องยอมรับว่าเขาเป็นอาชีพของเขา แล้วเขาถามว่าเขาทำทำทำแล้วคนนิยมหรือเปล่า
อืม ครับ ก็สิบเอ็ดครั้งแล้วว่ะ
สิบเอ็ดครั้งใช่ไหมคะ เราก็เราก็ต้องยอมรับไปโดยปริยายว่าแน่นอน แล้วก็ซื้อบัตรไม่ทันทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
มันก็เป็นเป็นอาชีพที่เรียกได้ว่าเขาประสบประสบความสำเร็จ
ครับ
เราก็ต้องมองว่ามีคนเรียกได้ว่าเป็นกลุ่มใหญ่แล้วกันที่ยังให้การยอมรับเขาอยู่
ครับ อืม
กับอีกกลุ่มหนึ่งพลอยก็เข้าใจนะพยายามเข้าใจว่าแน่นอนคนที่โดนล้อหรืออะไรต่างๆเนี่ยคุณโน้ตถ้าถ้าใครเคยไปดูเนี่ย
ครับ
เรียกได้ว่าล้อไปทุกทุกทุกสายธุรกิจเลย
เรียกว่าจิกกัดเข้าเข้าใจดำเลยอืม
โดนโดนทุกคนนะคะแต่ว่าแต่ว่าบางคนมองเป็นเรื่องซีเรียสอะไรอันนี้พลอยว่าก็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 เข้าใจได้นะคะแต่กับบางคนโดนล้อแล้วก็สนุกไปด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือแปลว่าเขาเข้าใจ
ครับ ครับ อืม ครับ
บทบาทหน้าที่ของคุณโน้ตดีพลอยว่าอย่างนั้น
ดังนั้น
ค่ะ
ถ้าในมุมมองคุณพลอยก็คือถ้าไปดูการแสดงดูการละครก็ต้องทำใจในฐานะผู้เสพนะฮะว่า
ค่ะ ค่ะ
นี่คือเป็นการแสดงโดยเฉพาะบุคลิกคุณโน้ตเนี่ย จะออกแนวนี้อยู่แล้วซึ่งเขาเรียกว่าเป็นเป็น
ใช่
black humor
ค่ะค่ะ
พวกตลกร้ายกัดจิกนะฮะ
อืม ค่ะ
คุณพลอยต่างประเทศสำหรับผมนะฮะต่างประเทศเนี่ยเราไม่เคยได้ยินเรื่องของการที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ขนาดนี้เลย
อือฮึ
ต่างประเทศเนี่ยกลายเป็นว่าผู้ชมเนี่ยเป็นคนเลือกนะฮะถ้าไม่ชอบแนวแสดงของศิลปินคนนี้เพราะชอบไปล่วงละเมิดกัดกัดจิกเรื่องที่มันโหดร้ายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่สนับสนุน
ใช่ก็คือไม่ไปดูเพราะว่าคุณรับไม่ได้กับสิ่งที่เขาพูดเราก็ไม่ซื้อบัตรก็ไม่ไป
ครับ อืม ครับ
แต่ว่าถ้าเราอยากจะไปฟังอีกแนวหนึ่งเราก็ให้ความนิยมเขาไปซื้อบัตรเขาเขาก็ขายดีมันก็เป็นเป็นมันมันตัดสินด้วยตัวเองอยู่แล้วอะค่ะค่ะค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะก็เรายังจองไม่ทันถึงทุกวันนี้ก็ต้องฝากท่านผู้ชมเอาไว้นะครับบางทีสังคมของเราเนี่ยเราชอบไปอ้างอิงมาตรฐานสากลนะครับแต่ว่าคนในสังคมเนี่ยไม่ทำตัวเป็นสากล
ค่ะ อืม
ดังนั้นพอเกิดอะไรขึ้นก็จะมีเรื่องปัญหาเรื่องนี้เข้ามา
ก็ก็จะได้ยินอยู่บ่อยๆใช่ค่ะ
ครับอีกประเด็นหนึ่งที่เขาบอกว่ามันทำให้ ยะลาเนี่ยที่ถูกพาดพิงถึงเนี่ยกลายเป็นที่ที่คนไม่ไปท่องเที่ยวมากขึ้น
อืม
แต่ผมก็กลับมองว่ามันก็ปัจจุบันนะฮะยะลาเนี่ยคนก็ไม่ได้เดินทางเข้าไปอยู่แล้ว
อ่ะ
นะฮะดังนั้นอาจจะมองมุมที่ว่าคุณโน้ตอาจจะเอาเรื่องจริงอย่างที่คุณพลอยบอกเอามาให้สังคมได้รับรู้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่าเกิดอะไรขึ้น
เพียงแต่ว่าเขานำเสนอ
ครับ
ในอีกรูปแบบหนึ่ง คุณมีเรื่องจริงอยู่แล้วล่ะเรารู้อยู่แล้วปัญหาที่จังหวัดนั้นคืออะไรแต่ถ้าพลอยเป็นนักข่าวพลอยก็รายงานว่าโอเคเกิดเหตุการณ์ตรงนู้นตรงนี้แต่คุณโน้ตพลอยว่าก็เป็นเป็นรายการการพูดเรื่องจริงในรูปแบบของเขา
อืม <coughs> ครับ ฮะ ฮะ ครับ
ใช่ไหมคะก็อาจจะมันมันไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นคุณต้องยอมรับว่าคุณอยากจะดูข่าว
อืมการนำเสนอการนำเสนอ อ่าฮะ
ก็ไปไปดูข่าวก็เปิดข่าวดูที่บ้านหรือว่าคุณอยากจะดูการนำเสนอแบบนี้
ครับ ฮะ
ก็เลือกที่จะไปไปชมคุณโน้ตก็เท่านั้นเอง
ครับ ก็เราเป็นมีสิทธิ์ในการเลือกในการบริโภคของเรานะฮะ
ค่ะ เราเราเลือกได้เราเลือกได้ใช่ค่ะ
อีกอีกเรื่องหนึ่งเราข้ามเรื่องคุณโน้ตไปนะคุณพลอยแต่เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับสังคมออนไลน์ที่ทุกวันนี้เราใช้กันเยอะเหลือเกินนะฮะที่บราซิลเนี่ยเขามีการแก้เผ็ดคนที่ชอบไปโพสต์โดยเฉพาะเรื่องของการเหยียดผิว
ค่ะ อืม
นะฮะเดี๋ยวผมเล่าคุณพลอยฟังนิดนึงแชร์ประสบการณ์กันเพราะว่าที่บราซิลเนี่ยผมเดินทางไปเนี่ยมันจะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งที่เป็นคนท้องถิ่นแล้วก็เหมือนคนผิวดำที่ถูกเกณฑ์ไปทำไร่อ้อยไร่ข้าวโพดและไปแต่งงานกับคนท้องถิ่นพวกอินเดียแดงซึ่งเป็น native เนี่ยเขาจะเรียกคนกลุ่มนี้ว่าครีโอเล่
ค่ะค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
นะฮะที่บราซิลเนี่ยก็มีคนไปเหยียดผิวเรื่องของพวกครีโอเนี่ย
ค่ะ
ทางบราซิลกฎหมายทำอะไรไม่ได้แต่สังคมองค์กรการเหยียดผิวเนี่ยเขาขึ้นคัตเอาท์เขาเช่าเลยแล้วก็โพสต์ข้อความของคนที่เหยียดผิวลงที่นั่นโดยเขา track หาพิกัดของคนว่าโพสต์จากที่ไหน
โอ้โฮ
คุณคุณพลอยว่ามันไปถึงจุดนั้นได้ยังไงฮะคือคือตอนนี้มันเลยกลายเป็นเราเราจะต้องแก้ไขกันยังไงเนี่ย
โอ้โฮอันนั้นก็ก็ก็คือพลอยว่าเรื่องของการเหยียดผิวมันเป็นอะไรที่ที่สะสมกันมานานแล้วนะคะมันเป็นเรื่องของความรู้สึกความความเขาเรียกอะไรเก็บเก็บกดอยู่ข้างในแหละว่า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 ฉันโดนเหยียบย่ำมาตลอดอะไรเงี้ยอย่างที่บอกตั้งแต่ที่คุณประกรณ์พูดก็ถูกว่าเป็นการเอาคืน
ครับ ครับ อืม ครับ อืม
เป็นการนั้นให้รู้แต่ว่าถ้ามองในอีกมุมนึงเนี่ยก็ต้องก็ต้องบอกว่าเออถ้าทำอย่างนี้พลอยว่ามันก็มันก็ดีเหมือนกันเพราะว่าเราก็สะท้อนให้ให้เขาเห็นว่าสิ่งที่คุณทำคือคุณทำแล้วคนอื่นไม่รู้เนี่ยคุณก็ทำอยู่นะแต่พอ
ครับ ฮะ อืม
สิ่งที่คุณทำแล้วพอคนอื่นมารับรู้มาเห็น
ครับ
คุณจะรู้สึกยังไงถ้าคุณรู้สึกอายละอายใจมันก็แสดงว่าสิ่งสิ่งที่คุณทำนั้นมันก็ไม่ได้ถูกต้องสักเท่าไหร่ถูกไหม
อ่า อืม
ถ้าเราทำถ้าทำดีทำถูกทำอะไรพลอยว่าใครจะรู้ใครจะเอามาขึ้นบิลบอร์ดก็ไม่เห็นเป็นไรใช่ไหมคะแต่ว่าพอเราทำในสิ่งที่มันสะใจอะแต่ไม่อยากให้คนอื่นรู้ว่าฉันทำอะไรเงี้ยแต่พอเขาเอามาประจานแน่นอนคุณอายอะคุณรู้สึกละอายใจแปลว่านั่นสิ่งนั้นมันมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ อืม ครับ อืม มันมันไม่ถูกต้องงั้นแสดงว่าทุกวันนี้ไอ้คนที่
ค่ะ
หลายๆคนต้องเรียกว่าหลายกลุ่มที่เขาเรียกว่าเป็นนักเลงคีย์บอร์ดเนี่ย
ค่ะ
ชอบวิจารณ์ชอบอะไรทั้งหลายเนี่ยแต่ตัวเองเนี่ยไม่กล้าเปิดเผยตัวเอง
อ่าที่ทำอยู่ข้างหลังอ่ะ
<coughs> ครับดังนั้นถ้าเจตนาดีอย่างคุณพลอยบอกก็คือไม่ว่าจะถูกแชร์ข้อความไปที่ไหน
ค่ะค่ะ
ก็ตอบสังคมได้
ใช่
ใช่ไหมฮะถ้าเรื่องพวกนี้เนี่ยสังคมไทยยอมรับเนี่ยคุณพลอยคิดว่าบิลบอร์ดหรือคัทเอาท์เมืองไทยมันจะพอไหม
อันนั้นน่าจะไม่พอน่าจะขายดี
ฮะแค่ทองหล่อนี่ก็ แค่ทองหล่อนี่
<laughs> น่าจะขายดี
ทองหล่อนี่มีกำลังเช่าเยอะเนี่ยผมว่า
ใช่คงจะเต็มไปหมด
โพสต์ขึ้นมาหมดนะใครทำอะไรผิดก็เป็นเรื่องของการควบคุมกติกาในสังคมออนไลน์ครับท่านผู้ชมครับในเมื่อกฎหมายทำอะไรไม่ได้เนี่ยเรียกว่า
ค่ะ ใช่
สังคมก็ต้องพิพากษากันเอง
คือทำกันเองใช่
นะฮะ
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งก่อนข้ามมาเรื่องนี้ต้องถามคุณพลอยก่อนนะครับเรื่อง ปริญญากิตติมศักดิ์หรือว่าปอเอกเนี่ย
ค่ะ
ต่างประเทศเขาเริ่มมีอิชชูนี้ขึ้นมาแล้วว่ามันเหมาะสมหรือไม่ที่ ผู้มีชื่อเสียง
อือฮึ
นักแสดง นักกีฬานะครับมหาวิทยาลัยเนี่ยเชิญให้มารับปอเอก แล้วก็คนที่ตั้งใจเรียนแทบเป็นแทบตายเนี่ย
ค่ะ
น้อยเนื้อต่ำใจ
อืม
ผมว่าบ้านเราก็มี
มีพลอยก็ก็ก็ต้องยอมรับเราก็ต้องยอมรับว่าเราก็
อืม ครับ
เมืองไทยมีถามว่ามีไหมมีเยอะด้วย
เขามีเยอะด้วยใช่ไหมฮะ
ถูกไหมคะมีเยอะด้วยแล้วก็โดยเฉพาะโดยเฉพาะช่วงหลังก็จะเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงอะไรพวกนี้เรื่องพวกนี้เราก็จะจะเป็นข่าวออกมาที่เราได้ยินอยู่เรื่อยๆนะคะแต่พลอยว่าสิ่งหนึ่งที่ที่เราก็ต้องต้องต้องยอมรับก็คือว่า
ครับ ฮะ ครับ
มหาวิทยาลัยถามว่าก็มีสิทธิ์ในการที่ จะให้
จะคัดเลือกใครแล้วก็ให้ใครครับเพราะเป็นเป็นสิทธิ์ของของคณะกรรมการมหาวิทยาลัยอยู่แล้วครับ
ถูกไหมคะใช่ก็เป็นสิทธิ์ ค่ะพลอยว่าตรงนี้ตรงนี้แน่นอนเราเราเราไปไม่ไม่ไม่ควรจะไปออกความคิดเห็นอะไรกับตรงนั้นเพราะเป็นสิทธิ์ของมหาวิทยาลัยแต่ถ้าถ้าเอ่อมองว่าถ้าอย่างฝรั่งเขาก็อาจจะออกมาพูด
ครับ อืม
ตรงๆอะนะคะในสังคมนั้นว่า
ครับ
ว่าโอ้โหแล้วคนที่ทำมาแทบตายสี่ปีอะไรอย่างเงี้ยมันก็แน่นอนมันเกิดการ
อืม
ไม่พอใจ
เปรียบเทียบอยู่แล้ว
ทะเลาะกันเปรียบเทียบกันอยู่แล้วพลอยว่าเอาเป็นส่วนบุคคลดีกว่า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 เราเราเราชอบที่จะยังไง
ฮะ ครับ อืม
มากกว่าว่าบางคนบอกว่ามีคนเอามาให้แต่ว่าไม่กล้าใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกรู้สึกอาย
ครับ อืม
อะไรอย่างเงี้ยกับบางคนที่ที่ที่ก็ก็ชอบที่จะนั้นพลอยว่าอันนี้มันเป็นความคิดเห็นของแต่ละคนละ
สำหรับคนที่ได้รับติดต่อให้ไปรับใช่ไหมฮะขึ้นกับเขาเรียกว่าวิจารณญาณของคนคนนั้น
ใช่ค่ะ ของคนคนนั้น
ประทานโทษคุณพลอยอันนี้ถามกระซิบดังๆนะ คุณพ่อคุณวสันต์ถูกทาบทามไหมรับปอเอกเนี่ย
เคยได้ยินเหมือนกันค่ะเคยได้ยินคุณพ่อ
ท่านรับไหมฮะ
ยังไม่เคยรับนะคะต้องบอกก่อนว่าอย่างคุณพ่อก็เป็นคนหนึ่งที่ที่
อืม ครับ
ที่บอกเลยว่า รู้สึกอายเหมือนกันที่อยู่ดีๆมีคนมาเรียกตัวเองว่าด็อกเตอร์อะไรเงี้ยค่ะ
ผมว่าบางคนเขาเท่อะอยู่ในนามบัตรอะด็อกเตอร์อะ
พลอยว่าแกคงติดความรู้สึกอะคือจริงๆต้องบอกก่อนว่าสมัยคุณพ่อเรียนเนี่ยพลอยจำได้พ่อจะเล่าตลอดว่าตอนนั้นจบจบปริญญาโทแล้วแล้วก็เหมือนกับจะเรียนต่อปริญญาเอกอีกนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ครับ ฮะ ครับ
แต่ก็พอเรียนไปนิดนึงแล้วก็รู้ตัวว่าโอเคตัวเองไม่ไหว
อืม
ก็เลยไม่ได้เรียนต่ออะไรเงี้ยพลอยว่าคือคือ
อ่าฮะ
คือแกมีความรู้สึกตรงนั้นมาแล้วแหละ
ยอมรับความจริงว่า
ว่าโอเคฉันเรียนไม่ได้
แหมด็อกเตอร์มามันดูไม่เหมาะสม แต่ถือว่าคุณวสันต์นี่เป็นคนกลุ่มน้อยนะ
ค่ะ
ที่ที่คิดอย่างนั้นนะเพราะส่วนใหญ่เนี่ยผมเห็นไม่ว่าจะเป็นดารา
ค่ะ
ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยอะดารา
ค่ะ
นี่นี่นี่เรา พูดเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นนะคุณพลอยนะในในแนวคิดผมเนี่ย
ค่ะใช่ใช่ ค่ะ
ดาราที่ยังไม่ได้ เขาเรียกว่าพิสูจน์ฝีมือมาก
อือฮึ
นะฮะว่าคุณคุ้มค่าหรือว่าควรค่ากับปริญญาเอก
ค่ะ
กิตติมศักดิ์ที่มอบให้หรือเปล่า
อืม
แต่ทุกคนถือว่าเป็นเป็นโอกาสแต่เป็นแชนที่เข้ามาต้องรีบคว้า
ใช่ใช่
โดยที่ไม่ได้มองกลับมามองแบบอย่างที่คุณพ่อคุณวสันต์มองว่าเอ๊ะเราเหมาะหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็พลอยพลอยถึงถึงถึงคิดว่าเป็นเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลที่จะรับสิ่งสิ่งนั้นมากกว่าว่าว่าอยู่ที่ความความรู้สึกของตัวเองว่าอย่างคุณพ่อถ้าสมมุติว่าแกก็บอกแกเขินอะ
ครับ ครับ ฮะ
สมมติรับมาแล้วแล้วแทนที่จะรู้สึกภูมิใจภาคภูมิใจหรือว่าดีใจกลับกลายเป็นไม่กล้าที่จะใช้หรือถ้ามีคนมาเรียกด็อกเตอร์แกกลับ
ครับ อืม
เขินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าอย่างนั้นแกก็รู้สึกว่าแกไม่ดีกว่าไหมอะไรเงี้ยค่ะอืม
ฮะ ครับสบายใจกว่านะฮะแต่สำหรับต่างประเทศนะฮะ
ค่ะ
สังคมเขาเนี่ยเข้ามาเขาเรียกว่ามาตัดสินด้วยโอเคแหละอย่างที่คุณพลอยบอกว่าคณะกรรมการหรือว่าบอร์ดของมหาวิทยาลัยเนี่ยตัดสินเพราะเป็นมหาวิทยาลัยของเขา
ค่ะ
แต่สังคมเนี่ย ต้องเรียกว่ายื่นมือเข้ามามองด้วยว่าเอ๊ะคนนี้เหมาะหรือเปล่า <laughs> มันเลยกลายเป็นประเด็นนี้ขึ้นมา
ค่ะพลอยว่าเลี่ยงไม่ได้นะคะเรา
นะฮะ
ไม่ว่าจะเรื่องไหนก็ตามถ้ามันเป็นเป็นเป็นสาธารณะขึ้นมาสักนิดหนึ่ง
อืม ครับ
ประชาชนก็ต้องเข้ามามีส่วนร่วมในการออกความคิดเห็นอยู่ที่ว่าคุณจะรับได้มากน้อยแค่ไหน
อืม อย่าง อย่างที่ สุภาษิตต่างชาติเขาบอกว่าไม่มีอะไรได้มาโดยที่ไม่สูญเสียอะไร
อ่าถูกต้องใช่ค่ะ
คุณได้ชื่อเสียงได้อะไรมาคุณก็ต้องยอมรับกับ
กับเสียงอีกอีกอีกฟากหนึ่งที่จะเกิดขึ้น
กระแสสังคม แน่นอนที่สุดมีทั้งคนรักแล้วก็มีทั้งคนไม่รัก
ค่ะ ค่ะ
นะฮะคุณพลอยมองอีกนิดหนึ่งว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยสังคมไทยเนี่ย จะเข้ามายุ่งเกี่ยวกับบอร์ดมหาวิทยาลัยไหมเพราะว่าที่ผ่านมาไม่มีเลยนะ
ค่ะ
มหาลัยให้ก็จบไปไม่มีข่าวออกมา
อือฮึ
อันนี้เราหยิบยกเฉพาะข่าวต่างประเทศขึ้นมาเท่านั้น
ค่ะ
คุณพลอยมองว่า สังคมไทยจะมีวันที่เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้ไหม กับมหาวิทยาลัย
พลอยว่าน่าจะยังไม่ไปถึง
ยังไม่ถึงตรงนั้นนะ
น่าน่าจะยังไม่ไปถึงถ้าถ้าด้วยด้วยด้วยธรรมชาติของของนิสัยคนไทยของสังคมไทยพลอยว่ายังยังไม่เท่าต่างประเทศ
ครับ อืม
ที่จะออกมาพูดเรื่องนี้กันอย่าง ตรงไปตรงมาชัดเจนขนาดนี้พลอยว่าน่าจะยังไม่ไปถึงจุดนั้น
ครับ ครับถ้าอย่างนั้นท่านผู้ชมครับพอได้ข้อมูลอย่างนี้ผมว่าต้องฝากกันไว้ว่าคนที่ได้รับนะฮะ
ค่ะ
เขาจะทำตัวยังไงให้เป็นประโยชน์มากขึ้นตรงนี้สำคัญมากกว่าเดี๋ยวพักสักครู่ครับ
อืม